สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CBR พัน RR ครับรถคันนี้ครับ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ครับ เป็นรถใช้มือเดียวที่สำคัญเลขไมล์วิ่งเพียง หมื่นแปดพัน กิโลเมตรแท้ มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มครับ จะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมา มาชมกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมา หมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงนะครับ มาครับกุญแจชิปคันนี้ให้มาครบ สอง ดอก หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงคอบนแต่ง คันนี้ได้กระสบัดนะครับ เป็นของแต่งจาก จี พี อาร์ นะฮะ นี่ครับ ชุดมือคลัตช์แต่งจาก Brembo ประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวสอนต่างๆ ไม่มีละลางนะครับ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ ตุ้มไฟแฮนด์แต่งนะครับ นี่ ปั๊มเบรกบนนะครับด้านขวาแต่งครับจาก Brembo อิตาลีนะครับกระปุกน้ำมันเบรกนะครับเป็นของแต่งเช่นเดียวกันนะครับประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆนะครับไม่มีเลือนลางเลยนะครับชุดครอบถังเดิมโลโก้เดิมอยู่ครบฝาถังสวยครับไร้ริ้วรอยเลยฮะ ชุดครอบถังต้องบอกว่าสวยใสเหมือนใหม่ไม่มีรอยกระแทกอ่าบุกกระแทกแตกร้าวเบาะนั่งแต่คนเป็นหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรู คันนี้มาพร้อมกับฝาปิดเบาะหลังเป็นของแต่งมาให้ด้วยครับไฟลิ่งด้านท้ายเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยไร้รอยแตกร้าวนะครับด้านหน้าคันนี้ มาพร้อมกับชิวด้านหน้าแต่งนะครับทรงสูงนะครับไล่น็อตไทเทเนียมสวยงามครับมีอุกระจกแต่งนะครับจากฟากี้มาให้ด้วยโคมไฟหน้าเดิมสวยครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี และที่สำคัญมาพร้อมกับกาดไฟด้านหน้าเป็นของแต่งด้วยนะครับนี่เห็นไหมฮะ นะครับบังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับจาก Continental สภาพอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกลมๆเลยฮะ ขอบล้อด้านหน้าครับพ่นสีใหม่ครับเป็นสีเขียวเปลือกแมงครับนะฮะนี่ฮะจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นแค่ล้อจริงๆมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับขอบล้อด้านล่างฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยครับไร้ริ้วรอยนะครับคันนี้ครับมาพร้อมกับกาดหม้อน้ำด้านหน้าเป็นของแต่งดูคอท่อด้านล่างหน่อยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยนะครับ ชุด fairing ด้านขวาครับสติ๊กเกอร์เต็มเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะฮะ มาครับตัวเฟรมนะครับไอ้ดูเฟรมรถนะครับนี่ฮะเฟรมเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยจริงๆครับสวยใสเหมือนใหม่คันนี้มาพร้อมอากาศกันแคร้งแต่งจาก จี บี Racing นะครับแคร้งเครื่องเดิมสวยน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะฮะ พักเท้านะครับนะครับเป็นของแต่งนะครับเป็นสีเขียวเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก เอ อาร์ นะครับหรือว่า Austin Racing นั่นเองครับมาครับฟังเสียงท่อคันนี้กัน รอบเดินเบานิ่งครับอัตราเร่งดีนะฮะ มาครับ เครื่องหนาขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับอัตราเร่งดีเดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับมาครับสวิงอาร์มด้านขวาครับต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยนะฮะจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังจาก Continental ครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยังกลมๆอยู่เลยฮะไฟท้ายเดิมสวยครับไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งนะครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแดงสิ้นแน่นอนนะครับมาฮะฝั่งซ้ายครับ นี่ฮะชุดโซ่เตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยลายริ้วรอยเช่นเดียวกันครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ พักเท้าด้านซ้ายแต่งนะครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับระบบเกียร์ quick shifter ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ แข่งเครื่องด้านซ้ายครับนี่ฮะจาก จี บี Racing นะครับเป็นของแต่งมาดูเฟรมด้านซ้ายฝั่งนี้หน่อยมานี่ นี่ครับไม่มีรอยนะครับโอ้โหสวยใสจริงๆ แฟริ่งด้านซ้ายครับสติ๊กเกอร์เต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับจะบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้าย ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาเลยครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกใครหาอยู่สำหรับ ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ ครับโฉม สองพันสิบเจ็ดจุดสิบเก้า คันนี้บอกเลยว่ารถใช้มือเดียวของแต่งจัดเต็มสุดคุ้มจริงๆนะครับรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรถเล็กรุ่นด้วยคุณมองหาอยู่สำหรับตัวนี้รีบมาครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ